ชยาสนาคาถาพุทธ จิตวามารังสวาหนังจตุสัจจังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคน ชีวิตคนไทยที่อยู่นอกประเทศไทย เช่นที่มาอยู่ออสเตรเลีย หรือประเทศอื่นๆ มักจะมี สิ่งมาท้าทายหลายอย่าง เพราะว่ามาอยู่ใน วัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งไม่ได้สืบจากจาก วัฒนธรรมไทยหรือวัฒนธรรมพุทธ ก็เลยถ้าใครมาอยู่ออสเตรเลีย ตั้งครอบครัวหรือย้ายครอบครัวจากเมืองไทยมา หรือตั้งครอบครัวที่นี่ มีลูกเกิดที่นี่ หรือนำลูกมาจากเมืองไทยให้โตขึ้นมาที่นี่ ก็จะเจอ ปัญหาบางอย่างเช่น บางทีพ่อแม่เกิดที่เมืองไทย หรือพ่อหรือแม่หรือทั้งคู่เกิดที่เมืองไทย เกิดอยู่ในวัฒนธรรมไทย อาจจะมี ความเชื่อในพระพุทธศาสนาสืบมาจาก บ้านเกิดจากพ่อแม่ตามประเพณี แต่ลูกเกิดที่นี่ถึง พ่อหรือแม่และพ่อแม่นับถือพุทธศาสนา เวลาไปโรงเรียนเพื่อนฝูงก็ไม่ได้นับถือพุทธ เพื่อนข้างบ้านก็ไม่ได้นับถือพุทธ สิ่งแวดล้อมก็ไม่ค่อยได้สนับสนุน ให้เชื่อในพระพุทธศาสนา เลยบางที่บางอย่างก็ จะเป็นเหตุให้ลูกอาจจะห่างพระพุทธศาสนาถึง พ่อแม่มีความหวังอยากให้ลูกเป็นชาวพุทธ ให้มาศรัทธา ให้รู้จักขนบธรรมเนียมรู้จักการทำบุญรู้จักการสวดมนต์ไหว้พระรู้จักการนั่งสมาธิฟังธรรม บางที่ลูกก็เชื่อตามพ่อแม่ก็มีแต่บางที่หลายครอบครัวลูกไม่ค่อยจะเชื่อ และก็อยู่ห่าง อาจจะไม่ได้เรียนภาษาไทย อาจจะไม่ค่อยได้เข้าวัดไม่ตามพ่อแม่เข้าวัด เกิดความ ทุกข์ในใจของพ่อแม่ความวิตกกังวลว่าลูกเราจะเป็นยังไง ก็นับว่าเป็นวิบากกรรมอันหนึ่งที่เราตัดสินเลือกมาอยู่ที่ต่างประเทศ สิ่งที่ดีก็มี มีความเจริญ ทางเศรษฐกิจ บ้านเมือง บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะถือว่าสะดวก กับเปรียบเทียบกับเมืองไทย <coughs> การศึกษาก็ดี สวัสดิการสังคม การคมนาคมเศรษฐกิจหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะสะดวกสบายบ้าง แต่นี่เป็นด้านวัตถุ ส่วนด้านจิตใจก็อาจจะ ยังรู้สึกขาด ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า สิ่งที่สนับสนุน จิตใจ ด้านพระพุทธศาสนามีน้อย และสิ่งที่จะดึงจิตใจของเราเองหรือลูกเราออกไป สู่โลกธรรม ที่ไร้พระพุทธศาสนามีมาก ก็เลยไม่แปลกถ้า เรามาอยู่ออสเตรเลียบางคนก็แต่งงานกับชาวออสเตรเลียที่ ไม่ใช่พุทธ ถึงเขามีใจกว้าง แต่เขาไม่นับถือพุทธศาสนาอาจจะเป็นชาวคริสต์หรือไม่มีศาสนาเลย ก็ไม่แปลกถ้าลูกเราเกิดโตขึ้นมาแล้วก็ไม่ ไม่ศรัทธาในพุทธไม่เชื่อไม่สนใจเลย ไม่อยากฟังธรรมไม่อยาก ประพฤติปฏิบัติด้านธรรมะ เขาไม่อยากเข้าวัด ก็ไม่แปลก เพราะสิ่งแวดล้อมก็ไม่เอื้ออำนวย ส่วนพ่อหรือแม่ ที่ยังเป็นนับนับถือที่ยังนับถือศาสนาพุทธเขาจะทำยังไงบางทีก็ก็นั่งคิดกลุ้มใจทุกข์กับลูกเรื่องนี้ ก็อันดับแรกเราก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกเรา เรายังมีหน้าที่ดูแลให้ ความอบอุ่นความรักดูแลด้านปัจจัยสี่แต่ก็ดูแลทางจิตใจด้วยให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ความรู้ ให้การศึกษา ซึ่งถ้าเราได้เรียนรู้อะไรดีๆจาก พ่อแม่เราเอง จากวัฒนธรรมพุทธ ที่เมืองไทย ก็เรายังถ่ายทอด สอนเขาได้ ให้เขารู้บ้าง แต่อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อพระพุทธศาสนาอาจจะ แค่เรียกว่าเป็น คุณงามความดี เป็นศีลธรรมจริยธรรมทั่วไปก็ได้ โดยไม่ต้องไม่ต้องใช้ภาษาธรรมภาษาพุทธ แค่ สอนให้เขารู้จักความดี แต่ถ้าเรามีความเข้าใจ ของเราเองจากการปฏิบัติก็อาจจะสามารถที่จะ อธิบายคำสอนพุทธเจ้าพื้นฐานบ้าง เช่นกฎแห่งกรรมประโยชน์ของศีลธรรม ประโยชน์ของการฝึกจิตให้มีสติมีปัญญารู้จักพิจารณา ตัดสินอะไรในชีวิตก็ให้รู้จักพิจารณาไปก่อนให้เกิดปัญญา บางทีเราก็อธิบายได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็ให้เราเป็นแบบอย่างให้เขาเห็น เพราะบางที่บังบังคับลูกไม่ได้บางทีลูกอาจจะไม่เชื่อเราหรือไปเชื่อศาสนาอื่นหรือเชื่อ สังคมรอบข้างด้วยไม่อยากมีศาสนาเลย ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสำหรับต่างประเทศบางที เด็กวัยรุ่นจะประกาศตัวว่าไม่มีศาสนาก็เป็นธรรมดา แต่เรายังปฏิบัติศาสนาพุทธของเราได้ ให้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น ถ้าเราเป็นพ่อแม่เรารักลูก เป็นห่วงลูกจะหลงทางไม่มีศาสนาไม่มีหลัก ตัดสิน อะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป ด้วยความห่วงความกังวลเราอาจจะเกิดความไม่พอใจเวลาลูกแสดงความคิดเห็นไม่ตรงกับเรา แต่ต้องระวังเพราะว่าถ้าลูกเห็นว่าเราไม่พอใจที่เขาไม่นับถือพุทธ ก็อาจจะยิ่งห่างพุทธศาสนายิ่งดูถูกตำหนิพุทธศาสนาเพราะเราใครๆเราเป็นตัวแทนพระพุทธศาสนา เป็นอุบาสกอุบาสิกาคนหนึ่ง ถ้าเราไม่พอใจที่ลูก ไม่เชื่อฟัง ลูกไม่อยากเคารพพุทธเจ้าลูกไม่สนใจคำสอนพุทธเจ้าและเราเกิดความไม่พอใจ ขึ้น ก็อาจจะ ตำหนิเราว่าแม่พ่อโกรธทำไม ถ้าพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีทำไมพ่อหรือแม่ต้องโกรธ อย่างนี้เป็นต้น ที่เรามาอยู่ ต่างประเทศอย่างนี้ก็มีโอกาส พิจารณาถึงศรัทธาของตนเอง พิจารณาถึงความประพฤติปฏิบัติในพุทธศาสนาของเราเอง ว่าเราจะปฏิบัติยังไง มาอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่สังคมพุทธ ก็อันดับแรกก็ท่านก็ให้เรามีศรัทธาถ้าเรามีศรัทธาแล้วก็ให้มีความอ่อมน้อมถ่อมตน เพราะว่า จะไปบังคับหรือหวังให้คนรอบข้างเรา มีศรัทธาเหมือนเราประพฤติปฏิบัติหรือเชื่อเหมือนเราก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่คนที่มีศรัทธาแล้วแล้วก็มีความอ่อมน้อมถ่อมตน เขาจะไม่ทุกข์กับเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะเขารู้เขาเป็นผู้ใหม่ในสังคม ที่ไม่ใช่พุทธ เข้ามาอยู่แล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับคนอื่นให้เชื่อตามเรา อาจจะถือว่าเป็นโอกาสดี โอกาสทองของเราที่จะประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เรารู้ว่าดีงามถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา โดยไม่มีใครรู้ไม่มีใครมารบกวนเรา เราก็ประพฤติปฏิบัติความดีของเราไป เพราะว่าหลักพุทธศาสนา สำคัญก็คือเราไม่คิดจะเบียดเบียนใครหรือถ้าคิดจะเบียดเบียนเราก็ตัดความคิดออกจากใจให้เร็วที่สุด และเราไม่ประพฤติ เบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาแม้แต่ใจเราก็พยายาม ละความคิดที่จะเบียดเบียนเขา ซึ่งก็เป็นหลัก ที่ไม่น่าจะรบกวนคนอื่นหรือทำให้คนอื่นรังเกียจเราหรือทำให้เรามีปัญหากับคนอื่น ถึงคนอื่น เชื่อเราไม่เชื่อเรา ศรัทธาเราไม่ศรัทธาเราเห็นแก่เราไม่เห็นแก่เรา อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราเองจะไม่ประพฤติ เบียดเบียน ทำลายคนอื่นโดยกายวาจาใจ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนา ถ้าคนอื่นมีความคิดเห็นไม่ตรงกับเราความประพฤติ การกระทำที่ไม่เหมือนเราเราก็ต้องอดทนเพราะเราเป็นคนที่อยู่ในที่ใหม่ สังคมใหม่ แต่ถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆมีความมั่นใจว่าบุญมีบาปมี กุศลมีอกุศลมี ถ้าเราประพฤติอยู่ในบุญกุศลสม่ำเสมอด้วยศรัทธาด้วยความตั้งใจดีของเรา มันต้องเกิดผลดีต่อเราเองด้วยต่อคนอื่นด้วยเพราะเราไม่ได้เบียดเบียนใคร เราพยายามอยู่ในศีลทุกวัน สำรวมกายวาจาถึงจะมีอารมณ์ อกุศลบ้างเกิดขึ้นทางใจ คิดโกรธคิดโลภคิดโกรธคิดอิจฉาคิดริษยาคิดหลง แต่เราไม่ทำตาม อารมณ์นั้น นับว่าเรา เป็นคนที่เป็นคนดีไม่เบียดเบียนคนอื่น คนอื่นก็ต้อง สัมผัสกับเราก็รู้สึกปลอดภัย จริงอยู่บางคนอาจจะมายังคิดทำลายเราดูถูกเรา เอารัดเอาเปรียบเราก็เป็นได้ แต่เราเองไม่ทำอย่างนั้น ถึงเรามีความคิดอย่างนั้นในใจแต่เราไม่ทำ ใครมีคุณธรรมมีจิตใจดีถึงจะไม่ได้เป็นชาวพุทธ แต่เขาเห็นเราสัมผัสกับเรา เขาก็ต้องยอมรับเราเป็นคนดี เราไม่โกหก เราไม่ด่าใครไม่ทำลายใครไม่ขโมยเราเป็นคนที่ไว้ใจได้ คนอื่นเราเขาก็ต้องยอมรับในจุดนี้ อาจจะใช้เวลาหน่อยเขาต้องคบเราสักระยะหนึ่งกว่าจะรู้แต่ว่าในที่สุดเขาต้องยอมรับ เราไม่เบียดเบียนใคร อันนี้เป็นจุด ปฏิบัติเริ่มต้นของเราเรามีศรัทธาแล้วก็ท่านก็ให้เราอยู่ในศีลห้าเป็นประจำ แม้แต่ลูกเราเองก็ได้รับผลดี ลูกอาจจะยังไม่เชื่อในพุทธศาสนายังไม่เข้าใจยังไม่ อยากไปวัดไม่อยากปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วเขาต้องยอมรับเราพ่อหรือแม่เรา ไม่ทำลายเรา ไม่เบียดเบียนเราไม่รังแกเรา ไม่เอารัดเอาเปรียบเรา เพราะว่าอานิสงส์การ อยู่ในศีลก็คือจิตใจก็ต้องมีเมตตามีความอบอุ่นมีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ แน่นอน แต่ใครที่อยู่กับเรามากที่สุดก็คือลูกเรา ญาติพี่น้องของเรา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลูกเรายังไม่ศรัทธา เราเกี่ยวข้องกับเขาเรายังต้องเกี่ยวข้องแบบพุทธต้องมีศีลมีธรรมอยู่ในใจ จะไปโกรธเขาเพราะเขาไม่เชื่อไม่ได้ เขามาวัดไม่อยากจะกราบไหว้พระไม่อยากจะสวดมนต์ฟังธรรม ไม่อยากทำบุญก็อย่าไป โกรธเขาอย่าไปดูถูกเขา เราต้องอดทนต่อเขาและก็สงสารด้วยเพราะสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขาก็ไม่ได้สนับสนุน เพื่อนเขาไม่ได้ไปวัด เขาอาจจะไม่อยากไปวัด ชวนได้ถ้าเรามีความฉลาดหาอุบายดึงเข้าวัดเขามาที่วัดได้ก็ดี แต่ถ้าเขาไม่อยากมาก็อย่าไปโกรธเขา เราต้องวางใจเป็นกลางแล้วก็ยอมรับ แต่ละคนในโลกนี้ ศรัทธาไม่เท่ากัน บางทีแฟนเราก็ไม่ศรัทธาเท่าเราบางทีพ่อแม่ก็ไม่ศรัทธาเท่ากับเรา บางทีลูกก็ไม่ศรัทธาเท่ากับเรา เป็นธรรมดาของสังคมที่นานาจิตตัง กรรมไม่เท่ากันความเป็นมาไม่เหมือนกัน เป็นธรรมดาเราไม่ควรจะถือมาก ถ้าเราคิดอุบายหาอุบายให้ลูกเรามาสนใจ ฟังธรรมะหรือเข้าวัดสัมผัสกับ สิ่งที่ดีงามในวัดก็ดี แต่ถ้าเรายังไม่สำเร็จก็อย่าไปดูถูกตัวเองหรือเสียใจ หรืออย่าไปตำหนิลูกเราก็ถือว่าบุญเขายังน้อยอยู่ยังไม่ถึงเวลา ที่จริง แม้แต่ชาวพุทธเราก็มีหลายแบบเหมือนกัน ชาวพุทธบางคนเป็นพุทธแบบตามประเพณี ตามทะเบียนบ้าน ที่ออสเตรเลียทุกห้าปีเขาก็จะ ทำเซนเซอร์ลงชื่อ เก็บข้อมูลเรื่อง ชาวออสเตรเลียทั่วประเทศว่า เป็นผู้ชายผู้หญิงถือเพศอย่างไหนเป็น อาชีพไหนอายุเท่าไร นับถือศาสนาอะไรหรือไม่มีศาสนาเขาจะเก็บข้อมูล บางคนจะลงว่าเป็นชาวพุทธ แต่ไม่ค่อยไปวัดไม่ค่อยปฏิบัติธรรมฟังธรรมไม่ค่อยถือศีลไม่ค่อยนั่งสมาธิสวดมนต์ พุทธแบบทะเบียนบ้านก็มีเยอะเหมือนกัน เราเองอาจจะเคยเป็นพุทธแบบทะเบียนบ้านคือเพื่อนถามเราบอกเราเป็นพุทธแต่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่าไหร่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ แต่หลายคน ถึงวาระหนึ่งในชีวิตอาจจะเจอความทุกข์ และเจอผู้มีบุญมีกุศลให้เกิดศรัทธาทำให้เราฟังธรรมเกิดศรัทธา หรือเราเองอาจจะเจอความทุกข์ ทำให้เราอยากแสวงหา ทางพ้นทุกข์ทำให้เราสนใจคำสอนพุทธเจ้ามากขึ้น ก็เลยให้เราย้อนลึกระลึกถึงชีวิตของตนบางที่ในอดีตเราเคยไม่ค่อยได้ปฏิบัติเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยมีศรัทธา ไปวัดก็ไม่เคยรู้ว่าเราไปวัดเพื่ออะไรไปทำอะไรไปตามเขา อาจจะไปเพื่อกินข้าวอร่อยก็ได้หรือนั่งคุยเล่นกับเพื่อนทางโลกคุยทางโลกกับเพื่อนก็ได้ แต่มาถึงวาระหนึ่งช่วงหนึ่งในชีวิต จิตใจก็เริ่มเปลี่ยนเราสนใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติในธรรมะพุทธเจ้ามากขึ้นก็เป็นได้อาจจะสนใจเริ่มฟังธรรมไปวัดทำบุญก็สนทนาธรรมฟังธรรมบ้าง ทำบุญทำทานก็เกิดความกระตือรือร้อนอยากจะทำเพราะว่าเกิดความสุขตรงนั้น หรืออาจจะนึกถึงศีล ความประพฤติทางกายวาจาของตนอยากให้ศีลของตนดีขึ้นเรียบร้อยขึ้น เป็นได้จากคนที่เป็นพุทธแบบทะเบียนบ้านแต่ก่อน มาเปลี่ยนมาเป็นพุทธเต็มตัวอยากปฏิบัติธรรมอยากถือศีลนั่งสมาธิฟังธรรมเป็นประจำ เปลี่ยนได้ แม้แต่คนที่ไม่เคยเป็นพุทธเลยเหมือนอาจารย์เอง มาถึงจุดก็ ฟังธรรมอ่านหนังสือธรรมพบกับพระกับผู้สอนทางศาสนา เกิดศรัทธาอยากออกปฏิบัติจนกระทั่งมีศรัทธาอยากออกบวชก็ได้ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราจะเห็นแม้แต่ชาวพุทธเองบางคนมีศรัทธามากบางคนมีศรัทธาน้อยบางคนอยากจะปฏิบัติบางคนไม่ยังไม่อยากปฏิบัติ หรือบางคนไม่ได้เป็นชาวพุทธเลยก็อยู่กับเราเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องเป็นแฟนเป็นลูกก็เป็นได้ ไม่แปลก เราอยู่ในโลกนี้เราต้องยอมรับแต่ละคน ความเป็นมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน แต่คล้ายๆสัตว์คนที่มีศรัทธาในคำสอนพุทธเจ้าเขาก็มี เมล็ดพืชอยู่ในใจเหมือนเมล็ด มีจุดจุดหนึ่งในใจที่ ถ้าเรา ค่อยๆทำคุณงามความดี ไปที่วัดบ้างหรือฟังธรรมบ้าง เมล็ดตัวเล็กๆพืช เม็ดเม็ดหรือเมล็ดตัวเล็กๆตัวนั้น จะค่อยๆงอก ออกมาค่อยๆโตขึ้น เหมือนเมล็ดพันไม้จะค่อยๆงอกแล้วก็ มีกิ่งมีใบมี ลำต้นขึ้นมา ก็เป็นได้ถึงเวลาคนที่ไม่ค่อยศรัทธาก็ศรัทธาก็เริ่มเกิดได้งอกได้ ค่อยๆพัฒนาขึ้นได้ อาจจะเป็นอายุแค่ ยี่สิบก็ได้หรือเป็นอายุสี่สิบก็ได้หกสิบก็ได้ไม่แน่นอนเรื่องนี้ แล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเสียใจถ้ามีลูกหรือมีพ่อแม่หรือมีใครอยู่ในตระกูลเราหรืออยู่ในที่ทำงานของเราที่ไม่นับถือพุทธ หรือนับถือศาสนาอื่นเราไม่ต้องเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่สำคัญคือเรา เราเองปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน อยากให้ลูก โตเติบโตด้วยพระพุทธศาสนาคู่กันไป <coughs> เราก็ต้องเป็น เราต้องเป็นแบบอย่างให้เขาเห็น เราต้องถือศีล ของเราพยายามประพฤติอยู่ในศีลของเราเราต้องเป็นผู้เคารพในพระธรรมฟังธรรมเคารพในพระธรรม เราต้องเป็นผู้สนใจการฝึกสมาธิภาวนา รู้จักการนั่งนิ่งฝึกสติ และการเดินจงกรมมีสติ แล้วก็รู้จักพิจารณาให้เกิดปัญญา ค่อยๆละวางความโลภโกรธหลงออกจากใจ เราต้องเป็นแบบอย่างให้คนอื่นก่อน คนอื่นเชื่อไม่เชื่อ เห็นไม่เห็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ให้เราเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้เขาก่อน แล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆ ชาตินี้คนอื่นจะตามเรา ลูกเราจะเชื่อตามเราเป็นพุทธก็ดี เป็นบุญของเราที่เราช่วยเขาได้ให้เกิดศรัทธา แต่บางทีลูกไม่ตามเราไม่เชื่อ ห่างจากศาสนาพุทธเลย หรือตัดเลยไม่สนใจเลย เราก็ต้องยอมรับ นี่ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม บางทีเราบังคับไม่ได้ เราต้องวางใจเป็นกลาง เป็นอุเบกขา เราอยากให้เขาได้ของดี มีศรัทธา เหมือนเรา อยากให้เขาประพฤติปฏิบัติเหมือนเรา แต่ถ้าเขาไม่ทำ เราจะทำยังไง เราจะปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม เปิดโอกาสให้เขาเห็นเสมอ ถ้าเป็นลูกเรา เขามาพบเราเมื่อไหร่ ถ้าเขาเห็นเรามีความเยือกเย็นอยู่ในใจ เราเป็นผู้ที่มีธรรมะในใจ มีศีล มีธรรม รู้จักมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา จิตใจจะเยือกเย็น ใครๆก็ต้องชอบ ลูกเรายังไม่ศรัทธาในพุทธศาสนา แต่ว่าเขาจะสัมผัสกับความเย็นที่เกิดจากการปฏิบัติของเรา เขาก็ต้องชอบ แต่เขาจะมาสนใจไม่สนใจศรัทธาไม่ศรัทธา อันนี้บังคับไม่ได้ แล้วแต่เหตุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่าง เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เขามีเพื่อน มีสังคมรอบข้าง เขามีกรรมของเขาเอง มีจิตใจของเขาเอง ความนึกคิดของเขา เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องอดทนต่อลูกเราที่มีความเชื่อแตกต่างกันไป มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป เราต้องอดทนต่อเพื่อนมนุษย์ เช่นที่ทำงาน เขาไม่เชื่อเหมือนเรา ศีลไม่เหมือนเรา ความคิดเห็นไม่เหมือนเรา เราก็ต้องอดทนไป ก็ไม่เป็นไร ให้เราอดทนไป แม้แต่ชาวพุทธในวัด วัดเดียวกัน ศีลธรรมก็ต่างกัน บางคนก็เข้มงวด ศีลแปดก็มี บางคนแม้แต่ศีลห้าก็ยังรักษาไม่ได้ ไปวัดก็มีแต่นั่งคุยกันทางโลก อิจฉาริษยาด่ากัน ตั้งเป็นกลุ่มกันเป็นกรขึ้นมา กลุ่มนี้ไม่ชอบกลุ่มโน้น เป็นไปได้ เลยถ้าใครมีศรัทธาจริงๆ อยากจะพ้นทุกข์จริงๆ ให้มุ่งปฏิบัตินะ ไม่ต้องไปรอใคร ถ้าคนอื่นยังไม่ปฏิบัติ ก็ปล่อยเขา ช่างเขา เราจะปฏิบัติของเราไป อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ตั้งใจภาวนา ฝึกจิตให้มีสติมีปัญญาขึ้นมา นี่เป็นทางเจริญของเรา ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆ อานิสงส์ก็จะเข้ามาในชีวิต จะทำให้จิตใจมีความเย็นความสบาย และจะมีปัญญาที่จะช่วยแก้ความทุกข์ไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนได้เกิด ความสงบความ จิตใจที่มีปัญญารู้วิธีละกิเลสรู้วิธีตัดความทุกข์ออกจากใจได้ ก็สำหรับวันนี้คงจะพูดธรรมะเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอ ขอเจริญพร
Handa mayaṃ dhammakatthāya sadhukaṃ dadāmase. Sādhu, sādhu, sādhu. Anumodāmi.